อลังการคุณบอยจัดให้ จับนางเอกคนนี้ประกบมิว ศุภศิษฏ์ครั้งแรก เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮามาตั้งแต่ยังเป็นข่าวลือแล้วว่า หนุ่มหล่อขวัญใจสาววาย มิว ศุภศิษฏ์จะลงละครเต็มตัวเป็นครั้งแรกกับช่องวัน 31 งานนี้แค่ประกาศก็ปังติดเทรนด์ทวิตเตอร์ล่าสุดมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาเรียบร้อยแล้วว่า ผลงานละครช่องวันเรื่องแรกของหนุ่มมิวมีชื่อว่า รักร้าย ประกบกับ2นักแสดงระดับฝีมือ อย่างนางเอกใหม่ดาวิกา และพระเอกเจตเจตพิพัฒน์ มีนักเขียนบทโทรทัศน์มือหนึ่งของช่องอย่างเจี๊ยบวัฒนา รังสรรค์บทให้นัวกลมกล่อม มีพะอูน จันทรศิริ รับหน้าที่กำกับ ที่สำคัญว่ากันว่าบอสใหญ่อย่างคุณบอย ลงมาดูแลด้วยตัวเองซะด้วย มาเต็มขนาดนี้โปรเจกต์นี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน สมศักดิ์ศรีช่องวัน 31 ดึงหนุ่มมิวมาลงละครในฐานะพระเอกคนใหม่ จัดระดับยอดฝีมือตัวท็อปมาประกบขนาดนี้ไม่เปรี้ยงไม่ปังให้มันรู้ไป